ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับภูเก็ตไลฟ์อีกแล้วนะครับผม วันนี้ภูเก็ตไลฟ์นะครับก็จะพาไปชมบรรยากาศนะครับงานลอยกระทงนะครับของจังหวัดภูเก็ต ที่จัดขึ้นที่คลองมุดงบ่อแร่นะครับผม ในงานก็จะเห็นแสงนะครับแสงไฟสวยงามนะครับผม นี่นะครับก็เป็น ทางไป ที่สะพานลอยกระทงนะครับก็จะเห็นว่าประดับประดาด้วยแสงไฟนะครับผมนะครับสวยงามนะครับผม แต่ว่า ตอนนี้มัน สถานการณ์โควิดนะครับมันก็เลยทำให้เงียบเหงานะครับ และนี่ก็เป็นกระทงนะครับที่มีขายกันอยู่ในงานนะครับผมก็ขายกันอยู่ที่ ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ บาทนะครับผมประมาณไม่เกินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมนะครับ หรืออาจจะมีเกินกว่านั้นนะครับก็แล้วแต่ผลงานของแต่ละคนนะครับที่ อาจจะ ประดิษฐ์ประดอยนะครับสวยงามขนาดไหนนะครับผมก็ ซื้อขายกันได้นะครับตามราคาที่ขึ้นอยู่กับผลงานนะครับ ครับและนี่ก็เป็นสถานที่จัดงานนะครับคือคลองมุดงบ่อแร่นะครับผมที่เห็นประดับไฟอยู่นะครับ ก็ในงานก็จะประดับประดานะครับไฟสวยงามแสงสีนะครับ แต่ว่าเสียดายที่ว่ามันไม่ค่อย จะคลึกครื้นเหมือนสมัยแต่ก่อนนะครับเพราะว่ามีสถานการณ์โควิดเข้ามานะครับจึงทำให้ งานลอยกระทง ปีนี้นะครับ เงียบเหงานะครับผู้คนก็ออกมา กันไม่มากเท่าที่ควรนะครับ ครับนี่ก็ คนที่มาในงานนะครับก็บางคนบางท่านนะครับก็เตรียมกระทงที่เตรียมมาจาก ที่บ้านนะครับคือทำเองนะครับผมมาลอยกันนะครับก็จะเดินผ่านเป็นอุโมงค์ไฟเข้าไปนะครับเพื่อจะไป ลอยกันที่สะพานนะครับ การลอยกระทงครั้งนี้นะครับคือจะลอยกันประมาณว่าลงทะเลนะครับ ลอยกระทงลงทะเลนะครับผมนะครับ นี่นะครับคือความสวยงามนะครับแต่เสียดายที่ว่านะครับสถานการณ์ไม่ปกตินะครับเลยทำให้ดูเงียบเหงาไป สักนิดนึงนะครับผมนะครับ แต่ก็ทุกคนก็พยายามนะครับผมพยายามที่จะ ช่วยกันป้องกันนะครับผมนะครับเพื่อให้กลับคืนสู่สภาพเดิมให้ เร็ววันนะครับ กับสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดอยู่นะครับผม ครับแล้วนี่ก็มีบางคนนะครับที่มาลอยนะครับกันบ้างแล้วนะครับมาลอยก่อนนะครับผม ต่างคนก็มานั่งนะครับขอพรนะครับหรือว่ามาขอขมาต่อแม่คงคานะครับผมก็เป็นความเชื่อของคนไทยนะครับที่สืบทอดกันมาเป็นเวลายาวนานนะครับคือการขอโทษขออภัยพระแม่คงคานะครับที่ ได้กระทำการล่วงเกินนะครับ ไม่ว่าจะในด้านไหนก็ตามนะครับผมก็จะมาขอขมากันใน คืนวันลอยกระทงนะครับผมนะครับแล้วก็จะลอยทุกข์ลอยโศกลอยโรคลอยภัยนะครับลอยสิ่งที่ไม่ดีออกไปนะครับผมนะครับแล้วก็จะให้มี แต่สิ่งดีๆเข้ามา ครับนี่ก็เป็นความเชื่อถือนะครับ ของคนไทยนะครับที่มีกันมาช้านานนะครับผมนะครับในการลอยกระทงนะครับผมนะครับ และกระทงในงานนี้นะครับก็ส่วนมากจะเห็นว่านะครับเป็นวัสดุวัตวัตถุดิบนะครับ จากธรรมชาตินะครับเช่นว่าเป็นต้นกล้วยนะครับเป็นขนมปังหรือว่าเป็น โคนที่สำหรับใส่ไอติมนะครับผมนะครับที่เอามาทำกันนะครับผม ก็จะไม่เห็นเป็นวัสดุที่ ทำมาจากโฟมนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับก็จะเป็นกระทงในรูปแบบต่างๆนะครับสำหรับร้านนี้นะครับก็จะมีความคิดสร้างสรรค์นะครับทำเป็นรูปพญานาคนะครับผมนะครับ ก็สวยงามไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เป็นฝีมือนะครับที่การทำกระทงนะครับผม ก็จะเพิ่มมูลค่าให้กับกระทงได้นะครับ ก็สวยงามนะครับผมเป็นรูปพญานาคนะครับผมเห็นไหมครับสวยงามนะครับ และนี่ก็จะเป็นโคนขนมปังอ่าโคนที่ใส่ ไอติมนะครับผมนะครับ ที่ทำเป็นกระทงนะครับก็สวยงามนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ดีนะครับผมเห็นไหมครับ ก็จะมีทำขายกันนะครับแล้วแต่ไอเดียของแต่ละคน อันนี้ก็เป็นบรรยากาศสภาพอ ของงานนะครับ ก็จะเห็นคนเข้ามา บางตานิดนึงนะครับ แล้วเมื่อลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ ก็มาหาของกินกันนะครับผมเหมือนเดิมนะครับช่องภูเก็ตไลฟ์ก็จะมานำเสนอให้ชมนะครับว่า ในงานมีอะไรกันบ้างนะครับ ที่จะ หาดูหาซื้อนะครับ หาของกินกันได้ครับในงานนะครับผมนะครับ ก็จะมีหลากหลายนะครับเป็น ของกินนะครับ ที่เห็นกันอยู่นี้นะครับ ก็มีลูกค้าเข้ามานะครับ ซื้อกันนะครับผมเพราะว่า หลังจากที่ลอยกระทงเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับเราก็จะได้เห็นบรรยากาศนะครับ การทำมาค้าขายนะครับของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ผมก็จะขายกันแตกต่างกันไปนะครับ แล้วแต่ว่า จะขายอะไรกันนะครับ ก็ ทำมาค้าขายกันอยู่ในงานนี้นะครับ ผมก็จะเป็น อีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่ใครได้หลายคนนะครับ อาจจะคิดทำอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่มีไอเดียนะครับ ก็สามารถที่จะมองหาได้ดูได้นะครับ แล้วก็เอาไปทำนะครับผม คิดทำคิด ที่จะค้าขายกันนะครับ เพื่อเป็นรายได้นะครับ สร้างรายได้อะไรประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นของกินต่างๆนะครับ น่ากินนะครับผมก็มาเดินกัน ชมนะครับ แล้วก็ มาลอยกระทงกันนะครับ หลังจากนั้นแล้วก็ ออกมาเดินหาของกินนะครับ เพื่อจะ เอาไปนั่งกินกันนะครับผมแล้วก็ อันนี้ที่ผมมาเจอนะครับผมนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่ง เมนูนะครับที่หาดูได้ค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าสมัยนี้จะ ไม่ค่อยได้เห็นแล้วนะครับ เมนูนี้เขาเรียกว่าเป็นข้าวเกรียบว่าวนะครับผมนะครับ อันนี้ผมก็ นานๆจะเห็นทีนะครับ เพราะว่าเป็น ของกินที่มีการมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับผมนะครับ กับข้าวเกรียบว่าวนะครับ อันนี้จะขึ้นอยู่กับความชำนาญของคนย่างนะครับ ผมว่าจะย่างอย่างไรให้ข้าวเกรียบว่าวดูเหลือง กรอบนะครับ อร่อยนะครับ ไม่ไหม้นะครับ นี่แหละครับผมก็เป็นอะไรที่ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นนะครับ ก็จะพบเจอกันได้นะครับผมนะครับ เห็นไหมครับ คือความ ชำนาญนะครับของคนย่างนะครับว่าจะย่างอย่างไรนะครับผมอันนี้ผมก็ มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ เผื่อว่าใครที่อาจจะลืมไปแล้วนะครับ ว่าข้าวเกรียบว่าวหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับผม อันนี้ก็ไปเจอในงานนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีเลยนะครับผมนะครับ เป็นขนมโบราณที่รู้จักกันมานานนะครับ สมัยรุ่นปู่ย่าตายายนะครับ ก็ทำกันมานะครับ น่ากินครับผม นี่ก็อีกหนึ่งเมนูนะครับที่ หลายๆคนอาจจะ รู้จักนะครับคือเป็นเมนูยำปลาดุกฟูนะครับผมนะครับ ก็เป็นยำปลาดุกฟูนะครับเมนูนี้ก็เป็นเมนูที่ชื่นชอบของใครหลายๆคนนะครับ ที่ สามารถทำได้นะครับหรือว่า หาซื้อหากินกันได้ครับผมนะครับก็เป็นปลาดุกฟูนะครับ เนื้อปลาดุก นะครับฟูมากๆเห็นไหมครับผมนะครับก็มาใส่เป็นน้ำยำใส่ผักต่างๆนะครับก็จะขายกันได้นะครับผมนะครับ นี่แหละครับก็เป็น น้ำจิ้มหรือว่าน้ำราดนะครับยำปลาดุกฟูนะครับผมนะครับ ที่จะกินกันนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นะครับสูตรของแต่ละคนนะครับผม นี่ก็เป็นหอยทอดกระทะร้อนนะครับผมนะครับก็ทอดกันในงานทอดไปขายไปร้อนๆเลยครับผมนะครับ เสร็จแล้วก็ดูหน้าตาครับน่ากินน่าทานไหมครับผมนะครับ อันนี้ก็มีกันอยู่ตามงานนะครับก็ลองหาซื้อกันดู เอาละครับก็ ชมมาถึงช่วง ท้ายคลิปแล้วนะครับอย่างไรแล้วนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับทุกกำลังใจนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับผมนะครับ อย่างไรแล้วนะครับก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ภูเก็ตไลฟ์นะครับโดยการที่ กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ภูเก็ตไลฟ์ด้วยนะครับผมนะครับเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ภูเก็ตไลฟ์ได้มีกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับผม ท้ายสุดนี้นะครับอย่างไรแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีนะครับแล้วก็ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับผมแล้วก็ขอให้ปลอดภัย นะครับ จากโรค ที่กำลังคุกคามเราอยู่ขณะนี้นะครับขอให้ปลอดภัยนะครับแล้วก็โชคดีนะครับอ้อที่สำคัญนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อจะไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปของภูเก็ตไลฟ์นะครับแล้วก็จะ ได้ให้การเป็นกำลังใจให้กับภูเก็ตไลฟ์ด้วยนะครับผมนะครับ นี่ขอบคุณมากมายเลยนะครับที่ ให้การสนับสนุนกับช่องภูเก็ตไลฟ์นะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีนะครับ <laughs>